นี่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นบาร์บี้ตอน
วันนี้ ผู้ชายเจ้าชู้
ผู้ชายเจ้าชู้
ค่ะ เรามาแนะนำตัวละครกันเลยนะคะ
คนที่หนึ่งค่ะ
เอมิลี่ค่ะ
สามคนนี้เป็นพี่น้องกันนะคะ คนนี้ไม่เกี่ยวนะคะ คนนี้ช่วยปลอบใจแบบ
เป็นน้องคนเล็กสุดเลยอะ
ส่วนคนนี้ก็ชื่อคาราฟิน่านะคะ เป็นพี่ตัวสุด
อันนี้เอมเมโลดี้เมโลดี้
พี่กลาง เมโลดี้ อันนี้แจ็ค เป็นผู้ชายที่เจ้าชู้นะคะ
เอ้ยไม่ใช่แจ็ค
แจ็ค ชื่อเบสนะคะ ไม่ใช่แจ็คนะคะ แล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ณ ร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่ง แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมานะคะ ชื่อ ซึ่ง
ซึ่งไม่รู้อะ
เป็นเบนนั่นเอง
เบส
เบสนะคะ
อืมเอาอะไรดีเนาะช็อกโกแลตคาราฟิโน่ดีกว่า อันนี้ติดติ้งเนาะ
อ๋อมีคนสั่งแล้วนี่ ทำดีกว่า
คุณครับผมสั่งกาแฟคาราฟิ
ผู้ชายคนนี้ก็จ้องไปผู้หญิง เออ คุณจะเอาอะไรคะ ที่คุณสั่งไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ได้แล้วค่ะ
ครับครับครับ
เอิมคุณจะสั่งอะไรอีกไหมคะ
เออเออผมสั่งหัวใจคุณหนึ่งดวงได้ไหมครับ
เอ๊ะ ฉันไม่เล่นนะคะ
ก็เอาอย่างเดียวนั่นแหละครับ
ค่ะ
คบกันมาห้าปี
ดีค่ะ ก็เป็นแฟนกันนะคะ นี่คุณ
ครับผม
เออ เดี๋ยวฉัน คุณจะไปทำงานใช่ไหม
ใช่ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บายครับ
ณ
ผู้ชายคนนั้น
ที่ทำงานแห่งหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ชื่อเป็นเบน เป็นแฟนของ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เป็นแฟนของเมโลดี้นะคะ ก็เดินมา
อุ้ย ไม่เป็นแฟน
ก็มาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา มีอะไรให้รับใช้คะ
โอ้
ผู้ชายคนนี้ก็จ้องไปที่ผู้หญิงคนนี้
คุณครับ
เอิ่ม คุณจะมีอะไรให้รับใช้คะคบกันมาสี่ปีเขาก็เป็นแฟนกัน คุณคะ
เมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันครับ
เออบอลลูนนี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปทำงานแล้วนะคะคุณ
ครับผมว้าย ที่อยู่ในตู้ว้ายที่แท้สองคนนี้ก็เป็นแฟนกันนี่นา
และ
ได้ไปบอกกับพี่พวกพี่พี่
สาว พี่
อะไรจ๊ะ
พี่มีแฟนเหรอ
ใช่จ้ะจะแต่งงานกันเมื่อคืนนี้
ต้องรีบไปบอกพี่เมโลดี้แล้ว พี่ อะไรเหรอจ๊ะ พี่มีแฟนเหรอ ชื่ออะไร อ๋อ ชื่อเบน เขาไปทำงานที่เมืองนอก
เขาไม่ได้ไปทำงานที่เมืองนอกนะคะ
อ้าว แล้วเขาไปทำงานที่ไหน
เขาไปมีกิ๊กใหม่แล้วค่ะเขาจะแต่งงานกันเมื่อคืนนี้
นี่ พี่ นี่คุณ เอิม
พวกคุณเป็นพี่น้องกันเหรอครับ
ใช่ ทำไมอ่ะ ฉันเป็นน้องนะ แล้วคุณอ่ะมายุ่งกับพวกพี่ฉันทำไม
ผม ผม เฮ้ย ไม่ฟังแล้ว หนูขอไปก่อนนะคะพี่ๆ เฮ้ย น่าสมเพชไปดีกว่า
ผู้ชายอย่างเนี้ยไม่น่าคบเลย เปี๊ยะ
Stop ก่อน stop ผู้ชายอย่างคุณมันไม่น่าคบเพี้ย ฮึ่ม
เอือ อุ๊ย แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมติดตามตอนใหม่ด้วยนะคะ
แล้วก็ที่ไม่ชอบขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ และอย่าลืมดูตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน